สองสาม
สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่น้อมกินข้าวอยู่ทงหน้าได้จ้าอยู่ป่าสวนธัญญารัตน์นี่แหละจ้ามีตำบักฮุงมีซอยจุแม่น้อมสิซอยจุดอกแม่น้อมมักซอยจุจ้าสวัสดีจ้ามากินน้ำกันเด้อ
อุโมงค์ต้นไม้ ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบด้วยจ้า
จิ้มลงไปย่าย นัวไป
กินน้ำกันเด้อค่ะเป็นแต่แซ่บบ่ แก้วบ่ดีบ่กินข้ามใหญ่ดอก จ้า ครับจ้า มันไงสีเฮ็ดน้ำพริก แซ่บ
ซอยจุกับตำบักหุ่ง จ้า เขาอยู่ทงอยู่ทากินแม่น่าสีกิโล
นี่ ทุกอย่างแล้วค่ะ30 กีบกันแค่หน้าสองพี่น้อง
สองพี่น้อง
เอายายสีเอาคุณละคำ
จะปนเด็ก
สองพี่น้อง
นี่แหละจ้าชีวิตบ้านๆคนอีสาน
อ่ะ มากินน้ำกันจ้าซอยจุคำใหญ่ๆ แซ่บอยู่
แจ่ว ตัวผู้
จมูกก็เจอ ผักพันซอยจุ ผักกับผักอยู่หน้าบ่มีสารพิษอีหยัง
หอยเลยโอ้ยตัวเพิ่งไม่อ้วนเลย
มันอยู่ในสาดิ จ้ามาเด้อมาเด้อซอยจุน้ำกัน แม่น้อม
อ๋อ ก็บอกเขา
เมื่อวันสงกรานต์จ้ามากินข้าวอยู่หน้า ครับจ้ามา
บรรยากาศจ้า
มา
ร่มเย็นดีดีได้จ้าพี่น้อง
แซ่บน้ำกันเด้อ
มาให้จูบกับพี่พี่จ้า
กินข้าวอยู่ ป่าเห็ดละโงกจ้าอุโมงค์ต้นไม้
หอยจูบกับพี่พี่จ้า
น้ำจ้า
กินย่างเดียวแม่น้อมหิว ไม่ได้ฟังหยัง บ่าย 2แล้วหิวแล้ว
ไปบ่น้อยได้เลย
มามา
เราจะกินเนาะ อันนี้มันยังลำยาก
ร่มเย็นสวยๆจ้า
ยัง
เมื่อพี่น้อง <coughs> บรรยากาศ มองกินข้าว อยู่สวนเฮาจ้านี่ก็แขวนเปนอนจ้าพี่น้อง ร่มเย็นดีดี
มัน จ้างยำมันนวล พูดที่ดี
คลิปสั้นๆจ้า ให้พี่ให้น้องเบิ้ง ว่าเวลามาสวน กินข้าว ความเป็นอยู่ ของคนอีสานกินจังใดเป็นจังใดจ้าจังสี่ล่ะจ้าพี่น้องง่ายๆ มื้อนี้กินอยู่ป่าเห็ดละโงกของเจ้าของนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ข้างสวนบักพร้าว อากาศ นอกสวนฮ้อนฮ้อนเด้อจ้าพี่น้องแดด สิเป็นลม รักษาสุขภาพกันน้ำเด้อจ้า แดดฮ้อนก็ได้ คลิปนี้ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ละจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า